<coughs> เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อน อะไร มีบุหรี่ไหมเพื่อน โอ้มีทั้งสองอันน่ะ โอ้เอาไม้ฉันสูบสิ โอ้โหนายจะสูบเลยนักหนา โอ้ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน <coughs> เสียงแหกไอ้ตูดเอ้ย โอ้ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนสูบดีกว่า ฮู้ สูบบุหรี่ ฟี ฟี ไหนเอียนึงอ่ะเพื่อนมันเป็นยังไง เดี๋ยวฉันเอาโชว์ให้ดูนะเพื่อน เดี๋ยวฉันเอาโชว์มาให้ดูนะโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม โอเค สูบบุหรี่ดีกว่า อีกอันหนึ่งฉันก็จะบอกตำนานแน่นอนเนี่ยเพราะว่าฉันเอามาได้ จริงเหรอ อ่ะมาแล้ว เนี่ยนี่อันนี้มันเป็นตำนานเนี่ยเพื่อน มันตำนานที่มีชื่อว่า <coughs> เสียงแหบ กูพูดเล่นนะ อ่ะนี่เพื่อน นายก็จะรู้ ว่ามันคืออะไร โอเคไหม ตั้งแต่ก่อนในยุคสงครามโลกเขาก็ใช้กระสุนแบบนี้แหละ แล้วมันสูบได้ไหม ไม่ได้หรอกไอ้โดนไอ้โดนตรงหัวมันทิ่มแน่นอน โอ้ กูสูบมันนี้นี่แหละกูดีสุดละ สูบต่อดีกว่า อ้อโอจะสูบ นานจังเลยวะ ฟู ตูม เพื่อนอะไรอยู่ข้างหลังนายอ่ะ โอ้ ไม่นะ Mag Agent เจ้าของช่อง พวกนายสูบอะไรกันอยู่ สูบบุหรี่ โอ้แกสูบบุหรี่เหรอขอสูบไปสิ พูดเล่นนะเฮ้ๆฉันไปก่อนแหละ ฉัน ไปแล้ว บ๊ายบาย มันปกติไหมเพื่อน